สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอริท เดอะสตาร์ใช้เงิน100 ล้านหมดในวันเดียว ทำเอาหลายคนถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียวเมื่อหมอริทหรือริท เรืองฤทธิ์ได้ออกมาโพสต์คลิปรีวิวใช้เงิน100 ล้านภายใน1วันซึ่งแค่เห็นชื่อคลิปก็ทำเอาหลายคนอดตื่นเต้นไม่ได้ว่าจะใช้ซื้ออะไรบ้างเพราะจำนวนเงินไม่ใช่น้อยๆเลยจริงๆส่วนรายละเอียดการใช้เงิน100 ล้านภายใน1วันของหมอริท เรืองฤทธิ์นั้นมีรายละเอียดการใช้จ่ายดังนี้โดยอันดับแรกหมอริทเซ็นสัญญาซื้อออฟฟิศ4ชั้น3ตึกติดกัน30ล้านต่อมาก็ได้เซ็นสัญญาซื้อบ้าน3ชั้น440ตารางเมตรพร้อมลิฟต์ในตัว30ล้านซื้อเครื่องมือแพทย์รุ่นใหม่ล่าสุดสั่งลงทุกสาขาของคลินิก15ล้านเซ็นสัญญาซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับสาขาในอนาคต25ล้านทั้งนี้จะเห็นได้ว่าการใช้จ่ายส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อธุรกิจในอนาคตนั่นเองและที่สำคัญคือมีการวางแผนการเงินมาเป็นอย่างดีแล้วด้วยซึ่งก็ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆพร้อมกับคอมเมนต์ชื่นชมในการรู้จักใช้เงินของหมอริทท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก enews24 ขอบคุณครับ